สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง PorPle Review วันนี้เปิ้ลจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะ FORD Ranger XL Plus นั่นเองนะคะ เป็นตัวแคปยกสูงตัวเริ่มต้นของเรานั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ สำหรับราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสำหรับเจ้าตัวแคปตัวนี้นะคะ สามารถนะคะเข้ามาติดต่อสอบถามเปิ้ลได้เลยนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เปิ้ลจะพาไปดูชุดแต่งนะคะ ว่าตัวนี้เปิ้ลแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง ก่อนจะไปดูชุดแต่งกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้เปิ้ลก็ได้เปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะคะ เพิ่มความดุดันให้กับเจ้าตัว XL Plus เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นกระจังหน้าโลโก้ FORD นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ โลโก้ Ford ตัวนี้ ตัวอักษร Ford ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทั้ง สาม จุดเลยนะคะ ส่วนทางด้านถัดลงมานะคะ เป็นทางด้านล่างก็จัดเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ให้กับลูกค้านะคะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี รูปตัว C ตัวนี้นะคะ แล้วตรงกันชนด้านหน้านะคะ ก็จะสังเกตว่าจะมีซับแข้งตัวนี้นะคะ เป็นสี เอ่อ สีบอลบอลเนาะ ตัดตัดกับสีดำนะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับด้านหน้าของเจ้าตัว XL Plus เนาะ แล้วก็เพิ่มเป็นไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เวลาขับขี่กลางค่ำกลางคืนนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยเนาะ เวลาฝนตกหนักๆ ความปลอดภัยแน่นอนค่ะ ลืมไม่ได้ค่ะ เจ้าตัวนี้ไฮไลท์ของเรานะคะ เปิ้ลได้ทำการเปลี่ยนเป็นไฟมัสแตงให้กับลูกค้านะคะ เป็นไฟสามขีดตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วให้ด้วย ลูกแก้วตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีนี้ สีแดงหรือว่าสีน้ำเงิน ขอเพียงบอกเปิ้ลมานะคะ จัดให้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้แน่ ไฟ daytime นะคะ ไฟวิ่งกลางวันนั่นเอง เปิ้ลก็จัดมาให้เข้าชุดกันเลยค่ะ ไม่รู้จะหล่อไปไหนนะคะคันนี้ จัดครอบไฟมาด้วยนะคะ ชุดครอบตัวนี้เปิ้ลก็จัดให้รอบคันเลย ครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย เปิ้ลจัดมาให้เรียบร้อยค่ะ มาดูทางด้านข้างกันบ้างค่ะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทางด้านหน้ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เขามาพร้อมกับคิ้วล้อ ขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้เจาะรถลูกค้าแต่ประการใดนะคะ ก็คือเป็นซิลิโคนนะคะ โดยช่างผู้ชำนาญการเนาะติดตั้งยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยแน่นหนาแน่นอนค่ะ ถัดลงมานะคะเป็นล้อกับยางออฟโรดนะคะ ตัวนี้เป็นยางมอนสเตอร์นะคะ ก็คือเป็น all terrain เนาะวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยนะคะ แม็กตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเองด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะมีลายแม็กในดวงใจหรืออยากจะใส่แม็กแบบไหนขอเพียงแจ้งเปิ้ลได้นะคะ เปิ้ลจัดให้ ตัวนี้นะคะซีรีส์ยางของเขาก็จะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นขอบ สิบหก เนาะ มาดูทางด้านข้างกันบ้าง ตัวนี้ชุดครอบนะคะ อย่างที่เปิ้ลแจ้งไป เปิ้ลก็จัดครอบให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบเบ้ามือเปิดแล้วก็ครอบมือเปิดนะคะ เบ้ามือเปิดก็กันรอยเนาะ สุภาพสตรีนะคะ ใส่แหวนหรือว่าเล็บยาว เวลาเปิดไม่ทันระวังเงี้ยค่ะ ตัวครอบเบ้าก็จะช่วยช่วย safety ในในส่วนของสีรถเนาะ ไม่ให้ถลอกนะคะ คิ้วกันสาดค่ะ เปิ้ลจัดมาให้ทั้งเป็นแบบประตูแล้วก็แบบแคปเลยนะคะ มาทางด้านท้ายกันบ้างค่ะ นี่เพิ่มความแข็งแรงให้กับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็น roll bar เหล็กนั่นเอง ตัวนี้เหล็กทั้งแท่งเลยนะคะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ มาพร้อมกับไฟ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวนู้น แล้วทางด้านข้างค่ะ สาดขาดไม่ได้นะคะ ก็คือสติกเกอร์สาดโคลนนั่นเอง สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เองนะคะ เปิ้ลมีลายให้เลือกมากมายหลายลายเลยนะคะ หรือลูกค้าจะออกแบบเองก็ได้นะคะ ขอเพียงแจ้งเปิ้ลมาค่ะ ปอเปิ้ลจัดให้แน่นอน ทางด้านท้ายค่ะ เสริมหล่อ เสริมหล่อด้วยกันชนเหล็กนะคะ เป็น เป็นกันชนเหล็กพร้อมห่วงลากจูงนะคะ แล้วก็มี มีไฟถอยตรงนี้ด้วยนะคะ ไฟถอยด้วย ไฟเบรกด้วยนั่นเอง มาพร้อมห่วงแดงลากจูงตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ และนอกจากนั้นก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ power ball ลูกบอลลากจูงนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาเพิ่มความเท่ แล้วก็ใช้งานได้จริงอีกเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงนะคะ โดยแบบภาพรวมแต่งขนาดนี้สำหรับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus Cab ของเรานะคะกำลังหล่อเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะสอบถามนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างเนาะ ลูกค้าจะได้เข้ามาสอบถามเปิ้ลได้นะว่าอยากแต่งแบบนี้น้องเปิ้ลพี่ต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่ หรือเงื่อนไขในการจัดไฟแนนซ์ยากไหมอะไรยังไง ทักมาถามเปิ้ลได้เลยนะคะ ก่อนจะจบคลิปไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ แฟนเพจ Facebook นะคะ PorPle Ford นั่นเอง ง่ายๆ สั้นๆ จำ จำกันได้ใช่ไหมคะ โอเค วันนี้เปิ้ลขออนุญาตจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ